เงินสำรองส่วนบุคคล เสาหลักทางการเงินที่ทุกคนต้องมี ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ การมีเงินสำรองส่วนบุคคล หรือเงินสำรองฉุกเฉิน Emergency Fund เปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่ช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินที่ไม่คาดคิดไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการตกงานกระทันหัน เจ็บป่วย หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่น ๆ เงินก้อนนี้จะช่วยลดความเครียด และป้องกันไม่ให้เราต้องกู้ยืมเงินด้วยอัตราดอกเบี้ยสูงๆ หรือต้องไปหยิบยืมจากญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนรอบข้าง ซึ่งไม่น่าจะยินดีเท่าไหร่ เงินสำรองคืออะไร และสำคัญอย่างไร เงินสำรองส่วนบุคคล คือเงินสดที่เก็บแยกไว้ และพร้อมนำมาใช้จ่ายในยามฉุกเฉินเท่านั้น ไม่ใช่เงินที่ใช้สำหรับการลงทุน หรือการใช้จ่ายทั่วไปที่ฟุ่มเฟือย เงินก้อนนี้มีจุดประสงค์เดียว คือเพื่อสร้างความมั่นคงและความอุ่นใจให้กับชีวิตทางการเงินของเรา เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เงินสำรองนี้จะทำหน้าที่เป็นกันชน buffer ช่วยให้เราสามารถประคองตัวอยู่ได้โดยไม่ต้องแตะต้องเงินเก็บก้อนอื่น ที่เตรียมไว้เพื่อเป้าหมายระยะยาว เช่นเงินเกษียณ หรือเงินดาวน์บ้าน ถาม ควรมีเงินสำรองเท่าไหร่ จำนวนเงินสำรองที่เหมาะสม มักจะขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ชีวิต และภาระค่าใช้จ่ายของแต่ละคน แต่โดยทั่วไปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินมักจะแนะนำให้มีเงินสำรองในจำนวน ที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายรายเดือนเฉลี่ย 3-6 เดือน เช่น ถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 20,000 บาท คุณควรมีเงินสำรองอย่างน้อย 60,000 ถึง 120,000 บาท อย่างไรก็ตาม หากคุณมีรายได้ที่ไม่แน่นอน หรือทำงานเป็นฟรีแลนซ์ การมีเงินสำรองนานถึง 9-12 เดือน จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้มากกว่า ขั้นตอนง่ายๆในการสร้างเงินสำรอง 1. คำนวณค่าใช้จ่ายรายเดือน จดบันทึกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าที่พัก หรือค่าผ่อนชำระต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน 2. ตั้งเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายว่าต้องการมีเงินสำรองเท่าไหร่ และวางแผนว่าจะเก็บออมให้ถึงเป้าหมายภายในระยะเวลาเท่าไหร่ 3. เก็บออมอัตโนมัติ ตั้งค่าให้เงินถูกหักจากบัญชีเงินเดือนอัตโนมัติทุกๆ เดือน ไปยังบัญชีเงินสำรอง วิธีนี้จะช่วยให้คุณเก็บออมได้อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม สรุป เงินสำรองส่วนบุคคล การสร้างเงินสำรองส่วนบุคคลคือวินัยทางการเงินที่สำคัญ และเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิตในระยะยาว มันไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ เพราะเงินสำรองฉุกเฉินจะช่วยให้คุณสามารถเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ และพร้อมที่จะกลับมาลุกยืนได้อีกครั้งเสมอ ถ้าคุณชอบแนวพัฒนาตัวตนแบบนี้ สร้างพลังใจ ปลุกจิตใจ ปลุกตัวตนที่ยังหลับอยู่ ฟังแล้วสามารถหยิบไปใช้ได้จริง เราก็ยินดี และจะหยิบยกแนวพัฒนาตนนี้มาทำเสริมให้กับเพื่อนๆ กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ